นี่เลยค่ะเพื่อนๆคะตะไคร้นะคะ แทนๆเห็นไหม รากงอกเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะ Thai Herb at Home มาแล้วค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำน้ำยาเร่งรากนะคะ รากของ ผลหมากรากไม้หรือว่าพวกพืชผักสวนครัวที่เราจะนำเอาไปปลูกนั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยมันจะมีวัตถุดิบอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็วัตถุดิบบอกเลยว่าหาง่ายๆในครัวเรือนของเรานี่แหละค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe ช่อง Thai Herb at Home กันด้วยนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ติดตามชมผลงานของเราไปอย่างตลอดต่อเนื่องนะคะ โอเค วันนี้เราก็ไปทำน้ำยาเร่งรากกันได้เลยนะคะ ไปเตรียมวัตถุดิบกันก่อนค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะ และนี่ก็คือ วัตถุดิบหรือว่าส่วนผสมนะคะ ที่เราจะต้องเตรียมมาทำน้ำยาเร่งรากกันนั่นเองค่ะ เราจะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะจำนวน ห้า ช้อนโต๊ะค่ะ ใช้กะปินะคะกะปิแกงกะปิตำทั่วๆไปนี้นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาล สอง ช้อนโต๊ะค่ะ จะใช้น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีผงชูรส หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ด้วยการนำน้ำเปล่านะคะ มาผสมกับ กะปิสักนิดนึงนะคะ เพื่อช่วยในการ ละลายนะคะเพื่อนๆ นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็มาใส่ส่วนผสมอย่างอื่นกันนะคะ จะมีในส่วนของ ตัวนี้นะคะ ห้า ช้อนโต๊ะนะคะ ก็คือเครื่องดื่มชูกำลัง ห้าช้อนโต๊ะนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ หนึ่งช้อน สองช้อนค่ะ แล้วก็ ตัวนี้ก็คือผงชูรสนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เทใส่ไปเลยค่ะ หลังจากนี้ก็เป็นการคนนะคะ เพื่อที่จะให้ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เข้ากันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ส่วนผสมนะคะ เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ นัวๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บบางส่วนนะคะ เก็บไว้นะคะ เพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้หมดนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราจะใช้วิธีการเอากิ่งนะคะ มาแช่นะคะ เราจะใช้กิ่งของตะไคร้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะ ตอนนี้นะคะ เราจะมาทดสอบกันนะคะ โดยใช้ตะไคร้แล้วก็โหระพานะคะ อันนี้เราจะใช้วิธีแบบเป็นแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็จะมาดูว่ารากเขาจะงอกหรือเปล่านะคะ ก็จะใช้ประมาณ หนึ่ง ฝานะคะ ประมาณ หนึ่ง ช้อนนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็เทน้ำเข้าไปผสมนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่ให้มีน้ำอยู่ด้วยนะคะ หล่อเลี้ยงด้วยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เราก็เอาตะไคร้นี่แหละค่ะ เข้าไปแช่ได้เลยนะคะ พอท่วมนะคะ ดูด้วยนะคะว่าท่วมไหมนะคะ ถ้าไม่ท่วมก็เพิ่มน้ำเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็นี่คือโหระพานะคะ ริดใบออกให้มากที่สุดนะคะ แช่ไว้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ แช่ไว้แบบนี้นะคะ ให้น้ำพอท่วมนะคะ ถ้าไม่ท่วมก็เพิ่มน้ำเข้าไปอีกนะคะ สักนิดหน่อยนะคะ นี่แหละค่ะ ก็แช่ไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเราจะต้องการ ถ้าจะต้องการนำเอาไปพ่นทางใบก็สามารถทำได้ หนึ่ง ฝานะคะ ต่อน้ำ สอง ลิตรค่ะ ก็สามารถนำไปพ่นทางใบได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นการเร่งในส่วนของรากให้เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ากะปิค่ะ มีแคลเซียมนะคะ แล้วก็โอเมก้าสูงค่ะ เมื่อผ่านการหมักจะเกิดจุลินทรีย์ที่ดีหลายชนิดนะคะ ซึ่งเป็นสารอาหารที่ทำให้รากเจริญเติบโตได้ดีนั่นเองค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ มีวิตามิน บี เกลือแร่และน้ำตาล ซึ่งเป็นอาหารของจุลินทรีย์ค่ะ จึงมีประโยชน์นะคะ ในเรื่องของรากกระตุ้นให้ดูดซึมนะคะ ในส่วนของผงชูรสนะคะ จะมีกรดอะมิโน ยี่สิบ ชนิดค่ะ ที่สำคัญต่อพืชนะคะ จึงมีส่วนช่วยในการเร่งรากและช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค และนี่ก็ได้เวลาแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวในส่วนของตะไคร้นะคะ เดี๋ยวจะนำเอาไปปลูกหนึ่งต้นนะคะ และ และเราจะมาดูความเจริญเติบโตของเขานะคะ ว่ารากเขาเจริญเติบโตได้ดีไหม แล้วก็ในส่วนของโหระพานะคะ เดี๋ยวมนจะเอาไปลงสามต้นนะคะ แล้วก็ อีกสองต้นที่อยู่ในนี้ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเอาเขาไปแช่น้ำนะคะ เพื่อดูความเปลี่ยนแปลงของเขานะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆคะ และนี่ก็คือต้นนะคะที่เมื่อกี้เรานำเอาไปแช่กับน้ำยาเร่งรากที่เราทำกันนะคะ มนแบ่งออกเป็นตะไคร้นะคะ ออกมาปลูกที่เป็นถุงเพาะนะคะ เรียบร้อยหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็มีโหระพานะคะ แบ่งออกมาสามต้นนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ มนจะทดลองนะคะ โดยการเอาไปแช่น้ำนะคะ ให้พออ่าท่วมขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ทั้งโหระพาแล้วก็ตะไคร้นะคะ อีกประมาณ สี่ถึงห้า วัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเขามีความเปลี่ยนแปลงอะไรกันยังไงบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆคะ เราลองมาดูกันนะคะว่า สี่วันแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง เนาะ วันนี้วันที่ สิบหก นะคะ ประมาณ สี่ วันนะคะ ว่าสิ่งที่เราได้ทำนะคะ ก็คือน้ำยาเร่งรากสูตรธรรมชาติธรรมชาตินะคะ อันนี้คือต้นที่เราเอาลงดินไปแล้วนะคะ ก็คือต้นตะไคร้นั่นเองนะคะ ก็ยังเขียวชอุ่มอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนี่เลยค่ะ ต้นของโหระพานะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูจากมุมนี้นะคะ เห็นชัดไหม เดี๋ยวจะยกให้ดูนะคะเพื่อนๆ แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ ชัดไหม เราจะเห็นว่า อ่า อันนี้นะคะ เขาจะมีตุ่มๆงอกขึ้นมานะคะเพื่อนๆ แค่สี่วันนะคะ ก็เห็นชัดนะคะ ว่าจะมีตุ่มๆงอกขึ้นมาด้วยนะคะ ก็ทำให้ อ่า ต้น ต้นโหระพาต้นนี้ค่ะ ก็น่าจะสามารถเจริญเติบโตได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแช่ไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาดูต้นของตะไคร้นะคะ ที่แช่ในน้ำเอาไว้นะคะ เพื่อนๆ เรียวมากเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ คือนี่คือตะไคร้ ตะไคร้จะเห็นชัดนะคะ เพื่อนๆ รากงอกแล้ว เร็วนะคะ พูดถึง สี่ วันนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง นะคะ ที่ทำกันไปนะคะ นี่ก็รอดูเขานะคะ เพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวยกให้ดูนะคะ นี่เห็นไหมล่ะ ชัดไหม ชัดเจนนะคะว่ารากงอกแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูอีกอันหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สี่วันนะคะ รากงอกเรียบร้อยนะคะ แจ่มมากเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะคะ สูตรนี้ก็ได้ผลดีมากๆนะคะ ลองกันดูค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆคะ หลังจากที่ไปทำน้ำยาเร่งรากกันแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆก็จะเอาไปนะคะ ไปลองใช้กันดู ไปลองทำกันดูนะคะ ได้ผลอะไรยังไงแล้ว อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกล่าวกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกันนะคะ อย่างที่บอกก็คืออย่าลืมกดติดตามนะคะ กด Subscribe ช่อง Thai Herb at Home ของเราด้วยนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ติดตามชมผลงานของเราไปอย่างตลอดต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับทางทีมงานของเราด้วยนะคะ โอเค วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ